เอาทนายตั้มเดินมานี่เลยผมขออนุญาตเดินตรงนี้นะขออนุญาตนะพี่อัด
พูดถึงผมเรื่องคดี ขออนุญาตนะครับพี่อัดครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ถาวรครับ
ไม่เป็นไรผมไม่ว่าอยู่แล้ว
จริงๆตอนที่ตั้มมาถึงเนี่ย ผมเองเนี่ยนะครับ จะถอดไมค์แล้วก็ จะลงจากเวทีเพื่อให้ตั้มมานั่งกับบุญถาวรนะ เพราะว่าผมถือว่าการมาออกรายการเนี่ยผมได้รับเชิญจากรายการโหนกระแสจากพี่หนุ่ม นะ แต่ผมนั่งคิดนอนคิดแล้ว ทำยังไงวะสถานการณ์ตอนนั้นคือ มันเหตุการณ์มันเกิดเฉพาะหน้านะครับ ผมก็เห็นว่าพี่หนุ่มเป็นน้องผมอะนะถ้าผมดึงไมค์ออกแล้วก็ลุกขึ้น รายการสดพี่หนุ่มก็เสียหาย ก็ให้เกียรติก็คือไม่ลุกขึ้นดีกว่า นะ ก็อยากจะดูว่า คนพวกนี้จะทำอย่างไรกับเรา
เมื่อกี้ผมได้ยินพูดถึงผมอยู่ครับว่า ชนะคดีผมมาเนี่ยผมงงมากชนะคดีไหนมาเพราะว่า
ไม่เดี๋ยวก่อนทนายตั้มเอานี่ก่อนดีกว่า
ครับ
คือทนายตั้มคือยังไงคือคุณ
คืออย่างนี้ครับพี่อัดอย่าเพิ่งมองเจตนาผมไม่ดีนะครับคือที่ผมมาวันนี้เนี่ยผมว่าเห็นพี่อัดเนี่ยโดนรังแกจากตำรวจนะครับโดนฟ้องคดีเนี่ยเยอะผมเลยอยากจะออกมาช่วยพี่อัดเนี่ยแหละ พี่อัดอย่าไปคิดถึงเรื่องเก่าๆครับนะพี่อัดนะ ทำเพื่อน้องแตงโมผมชื่นชมนะผมก็อยากให้ความเป็นธรรมกับน้องแตงโมนี่ผมบอกตรงๆเลยนะนี่อันนี้ผมพูดต่อหน้าสื่อเลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่อัดมีคลิปจริงนะครับผมจะถอนฟ้องเนี่ย10-20 คดีผมถอนให้หมดเลย
ไม่แบบนี้คุณไปอย่างนี้เป็นการท้าทายเปล่า
ไม่ได้ท้าทายครับคือผมก็อยากจะให้เรื่องน้องแตงโมเนี่ยให้มันจบนะครับว่าคือยังไงกันแน่นะครับอย่างที่บอกกับทุกคนเนี่ยนะพี่อัดเมื่อกี้ผมได้ยินพี่อัดพูดอยู่ว่า พี่อัดจะโดนมาหลายคดีแล้วแล้วเดี๋ยวถ้าไปเปิดคลิปนี้อีกเนี่ยนะเดี๋ยวจะโดนคดีอีก ผมยอมติดคุกแทนเลย นะครับเอาคลิปมาเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับรับรอง2 วันจบเลยแล้วถ้าตำรวจไม่ดำเนินคดีนะครับไม่ดำเนินคดีคนบนเรือในข้อหาฆาตกรรมถ้าเกิดมีคลิปกรีดขานะครับ ผมจะดำเนินคดีผู้บัญชาการภาคหนึ่งเลย นะพลตำรวจโทผมก็ไม่กลัว
ผมพูดตรงนะ ถ้าพี่อยากดูผมให้ดูได้ผมไม่ได้หวง
สรุปว่าเดี๋ยววันนี้พี่ให้ผมดูคลิปนะ
ให้ดูภาพ
อ้าว
ไม่ต้องดูคลิปเอาภาพก่อน
แต่สิ่งหนึ่งในระหว่างที่มีการพูดคุยกันเนี่ยนะครับพี่หนุ่มก็แจ้งผมว่ามีจ๊อบอยากโฟนอินโดยมีกระติกเนี่ยนะเป็นคนให้จ๊อบโทรเข้ามานะ ผมก็บอกพี่หนุ่มว่าโอเคให้จ๊อบเข้ามาเลยเพราะว่าจ๊อบเนี่ยไม่เคยออกรายการไหนเลยนะจำได้ว่าไม่เคยออกรายการไหนเลยแล้วก็ให้พี่หนุ่มให้อนุญาตให้จ๊อบโทรเข้ามา ซึ่งจ๊อบก็ได้พูดคุยก็ผมแป๊บเดียวไม่เกินนาทีจ๊อบก็วางสายไป
จ๊อบครับพอดีว่าเห็นมีคนบอกผมว่ามีพี่อัจฉริยะเนี่ย พูดพาดพิงถึงผมอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่จ๊อบเดี๋ยวนะคือเขาไม่ได้พาดพิงตัวจ๊อบเขาแค่บอกว่า
อ๋อแล้วคุณอัจฉริยะเคยคุยกับผมหรือเปล่าครับ
อะไรนะ
อะไรครับ ผมไม่
ฮะคุณอัจฉริยะเคยคุยกับผมหรือเปล่าครับ
ได้พูดถึงพี่นะพี่ ผมไม่ได้พูดถึงพี่ผมพูดดีว่าภรรยาพี่เข้าโรงพยาบาล
ไม่เราพาดพิงอะไรถึงผมหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
ไม่เขาบอกว่าภรรยาของคุณเข้าโรงพยาบาล
แต่ผมกับคุณอัจฉริยะไม่เคยติดต่อกันหรือไม่เคยคุยกันเลยนะครับผม
ก็ไม่เคยรู้จักกันอยู่แล้วไงครับ
คุณอัจฉริยะพูดอะไรก็รักษาคำพูดแล้วก็ดูคำพูดด้วยนะครับตอนนี้ผมติดธุระอยู่ยังไงเดี๋ยวคุยกันอีกทีนะครับ
ไม่เป็นไรนะ
นะครับ
ต่อมาเนี่ยเราก็เห็นว่ามีการโทรเข้ามาแบบ สายของแซนสายของปอ ซึ่งผมก็บอกพี่หนุ่มว่าแซนนี่ผมไม่อนุญาตให้โฟนอินเพราะว่าผมถือว่ามันก็เป็นเรื่องเก่าอะนะเพราะคุณก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่มาเกี่ยวข้องกับ แตงโมตกท้ายเรืออยู่แล้วนะครับ ส่วนปอเนี่ยเขาอยากจะพูดอ่ะผมก็บอกว่า แล้วแต่นะแต่ว่าจริงๆคือ ก็ให้แป๊บเดียวนะ
รับสายดิครับเอา
ใครอ่ะ
ผมอยากจะรู้ว่าคืออะไร
สวัสดีครับ ฮัลโหล
ครับ ครับพี่
ครับปอป่ะครับ
ใช่ครับ
ว่าไงพี่หนุ่มเองครับว่าไงครับ
พี่หนุ่มครับผมอยากถามพี่อัจฉริยะ
ตอนนี้พี่อยู่ในรายการเลยนะฮะ
โอเคครับสดเลยนะครับ
อะไรละ
ใช่ครับสดครับปอครับโอ้โหตายแล้วผม โอเคว่าไงปอ
นิดนึงครับ
ว่ามา
มีคำถามนิดนึงครับที่บอกว่ามีคนสารภาพบนเรือครับ มีจริงเหรอครับ
อันไหนครับ
มีจริงมีจริงพูดเลยได้ไหมครับว่าใครครับ
คนที่สารภาพบนเรือมีจริงเหรอปอถามอ่ะ
มีสิครับ
เอ้าถ้ามีทำไมพูดไม่ได้อะครับ
อ้าวแล้วผมจะพูดได้ไงอ่ะ
ที่ เอาถ้าคุณอย่างนี้คุณก็พูดกล่าวไปเรื่อยๆอ่ะแล้วไม่มีข้อเท็จจริงคนทั้งประเทศก็ติดตามมาประมาณ 3-4 เดือน
ก็ คุณกับผมอยู่ในกระบวนการของศาล
สุดท้ายไม่มีข้อเท็จจริงอะไรสักข้อเลยอ่ะ
คุณกับผมอยู่ในกระบวนการของศาลอยู่นะ
ช่วยบอกหน่อยสิครับ อะไรครับ
ครับ
ไหนครับช่วยบอกหน่อยครับ
อ่ะก็ผมมีแล้วกัน
แล้ว
ผมไม่ได้พูดมั่ว
ตอนนี้คุณเอาคุณพูดไม่ว่าคุณต้องพูดสิครับคนรอดูอยู่ทั้งประเทศนะครับ
เอาว่ากันในกระบวนการของศาลน่ะ ผมจะว่าคุณจะมาบังคับผมทำไม
ไม่คุณเดี๋ยวก่อนนะ คุณปออยากให้เขาพูดว่าอะไรนะ
ก็บอกว่าคนที่บอกว่าสารภาพมีจริงไหม
ผมยืนยันว่ามี
เอ้าแล้วมีแล้วใคร
ใน5คนบนเรือพี่
อะไร
ทำไมพูดไม่ได้อ่ะ
หมายถึง5คนบนเรือที่สารภาพใช่ไหม
ใจเขาให้มา
เดี๋ยวนะ
หมายถึง
แซ
มี
ห้าคนบนเรือหรือเปล่า
นโทรเข้ามาอีกแล้วเดี๋ยว
เอ้าโอ้
ครับขอผมก่อนครับขอผมก่อนครับ
ผม เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ปอพี่ขอ 3สายกับแซนด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนะ
ขอผมก่อนครับ
ซึ่งผมก็บอกพี่หนุ่มว่าแซนนี่ผมไม่อนุญาตให้โฟนอิน
หมดเลยตอนนี้ปออยู่ในสายด้วยนะครับ
แซนอย่าเพิ่งนะพี่แซนขอพี่ปออีกนิดนึงครับขอคำตอบหน่อยครับว่ามีจริงหรือเปล่าครับ5 คนบนเรือหรือเปล่าครับช่วยตอบหน่อยครับ
โอเค
คุณแต่งเรื่องชี้นำครับตอบไหมครับ
เนี่ยผมจะแต่งเรื่องชี้นำยังไงครับ
อ้าวแล้วตอบไหมครับตอบสิครับ
คุณจะมากล่าวหาพี่อัดนะ
คุณเอางี้ดีกว่า
คุณ ไม่มีข้อมูลนะครับ
ไม่มียังไงครับผมมีแล้วกัน
อ้าวก็ไม่มีก็พูดสิครับ
เราจะไม่ต้องผมต้องพูดล่ะพี่หนุ่มพี่ตั้มมาถามนี่ต้องพูดไหม
อ้าวคนทั้งประเทศรอดูอยู่อย่างนี้ถ้าคุณไม่มีคุณพูดไม่ได้หมายความว่าอะไรครับ
แล้ว ศาลรอเปิดที่ศาลใช่ไหม
เอางี้ได้ไหมป
หมายความว่าอะไรครับ
อแซน
พรุ่งนี้คุณมาเองเลยพรุ่งนี้คุณมาออกรายการเลย
ยังไงพี่ ไม่ต้องทำไมคุณไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
อ้าว
ทำไมผมต้องไปดีเบตกับคุณ
แต่เนื่องจากว่า มีการเนี่ยอยู่ๆจะมาขอดูคลิปผมอีกคนหนึ่งเนี่ยคลิปมีดกรีดขาอะไรเนี่ยนะซึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจของเขานะแต่ละคนก็มาแบบจะมีดกรีดขาทั้งนั้นผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเริ่มต้นเดิมทีก็มีอาคมคงสวัสดิ์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ชนบทนะก็พูดถึงเรื่องคลิปนะต่อมาก็มาพูดถึงตั้มก็เรื่องคลิปมารณรงค์แก้วเพชรก็เรื่องคลิปเดชาก็เรื่องคลิปนะครับซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเดชาคือคู่ต่อสู้ผมในขณะนี้นะตั้มก็คือคู่ต่อสู้ผมในขณะนี้อาคมคงสวัสดิ์กับรณรงค์แก้วเพชรก็นะครับถูกผมกล่าวหาคดีอยู่ระหว่างอัยการนะครับจังหวัดสมุทรปราการอยู่ นะ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยคือคู่ต่อสู้ผมทั้งนั้นในคดีที่มีการฟ้องร้องกันอยู่ แล้วอยู่ๆเนี่ย คนเราเนี่ยสู้กันมา3 ปี แล้วอยู่ๆบอกว่าจะพัก การสู้รบ นะแล้วจะมาช่วยผม นะต่อสู้กับตำรวจภาคหนึ่ง แต่ขอดูคลิปหลักฐานผมก่อนคือคลิปมีดกรีดขานะครับนะ ซึ่ง ผมถามพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศก็ได้ว่า เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่งไปฟ้องผมที่ศาลอาญารัชดานะ แล้วก็วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ นะในวันจะถึงเนี่ยนะในวันที่27เนี่ยนะครับก็มีอีกคดีหนึ่งที่ผมต้องถูกตั้มดำเนินคดีที่ศาลอาญารัชดาเหมือนกัน การที่ถูกฟ้องเนี่ยนะครับกว่า20คดีมาเนี่ย แล้วก็ต่อสู้กันมาจนเหลือแค่2คดีเนี่ย นะครับสิ่งที่บอกว่าถ้าผมให้ดูคลิป จะถอนฟ้องหมดเลย มันผิดวิสัยอยู่แล้วในการที่เราจะให้ดูซึ่ง ทนายของเราเนี่ยนะครับคณะทนายของเราแล้วก็ที่ปรึกษาของเราเนี่ยไม่อนุญาตเปิดให้ใครดูอยู่แล้วเพราะว่าเป็นหลักฐานที่เรายื่นศาลไปแล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเรียนครับว่าผมจะเปิดก็ต่อเมื่ออยู่ในศาลเท่านั้น ทุกคนเขารู้อยู่แล้วว่าวันนี้ผมจะต้องออกโหนกระแส การใช้รายการโหนกระแสเป็นเครื่องมือเพื่อต้องการที่เครดิตผมหรือก็ตามเนี่ยหรือต้องการทำลายหลักฐานโดยยืมมือพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยนะในรายการโหนกระแสเนี่ยมาเพื่อ นะครับ สร้าง ปัญหาเนี่ยในวันนี้ที่เกิดขึ้นก็เรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่า นะผมขอแล้วกัน นะครับอย่าไปตำหนิพี่หนุ่มเลยนะเพราะว่าเขาก็เป็นพิธีกรต่างคนต่างทำหน้าที่กัน เขาก็มีหน้าที่ในการจัดรายการนะครับส่วนผมก็มีหน้าที่ต้องไปชี้แจงแล้วก็ต้องไปตอบคำถามที่พี่หนุ่มถามนะครับแต่ที่ผมวันนี้ที่ผมเสียความรู้สึกคือว่า เรารับไม่ได้ตรงที่ว่า คือ ผมไม่อนุญาตให้ตั้มเนี่ยนะครับมาออกรายการ นะแต่ ถ้าอยากจะดูให้ดูนอกรายการนะครับ การทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ผมพูดตรงว่า พอคุณดู เอาง่ายว่าดูของที่เราไม่ได้ให้ของจริงคุณดู คุณยังออกรายการคุณยังพูดเลย นะไม่ได้สร้างสรรค์ให้กับในรายการเลย
พี่อัดกระติกส่งมาแล้วบอกว่าจ๊อบอ่ะอยากเข้าสายพี่อัดก็ได้นี่ไม่เป็นไรสุดท้ายจ๊อบโทรเข้ามาเอง พี่ก็เลยรับพี่อัดก็ให้รับพี่ก็รับ พี่ถามว่าแล้วทำไมพี่อัดถึงบอกว่าพี่เอาคนไปยำ
ผมก็บอกพี่หนุ่มว่าโอเคให้จ๊อบเข้ามาเลยเพราะว่าจ๊อบเนี่ยไม่เคยออกรายการไหนเลยนะจำได้ว่าไม่เคยออกรายการไหนเลยแล้วก็ให้พี่หนุ่มให้อนุญาตให้จ๊อบโทรเข้ามา ต่อมาเนี่ยเราก็เห็นว่ามีการโทรเข้ามาแบบ สายของแซนสายของปอ ซึ่งผมก็บอกพี่หนุ่มว่าแซนนี่ผมไม่อนุญาตให้โฟนอิน
คือไม่ได้เตรียมอะไรกับทนายตั้มเลยคือเรื่องของเรื่องคือว่าตอนเช้าทนายตั้มแกโทรมาแกบอกวันนี้คุณอัจฉริยะมาออกใช่ไหมบอกพี่อัจมาออกใช่ไหมบอกใช่พี่ก็ถามว่าทำไมเพราะอะไรเขาอยากเซอร์ไพรส์เขาอยากมาช่วยพี่อัด คือพอมาจริงพี่ก็ตกใจอ่ะเพราะว่าน้องคือน้องที่อยู่ข้างล่างเขาบอกว่านี่ทนายตั้มมานะแต่พี่นั่งอยู่กับพี่อัดในรายการพี่ก็เลย เอาโทรศัพท์ที่ทางฝั่งทนายตั้มคุยอ่ะ ส่งให้ทางฝั่งของพี่อัดดู เนี่ยพี่ก็ส่งมาอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะดูแปลกๆไหมอย่าเลยคุณมันจะดูแปลกๆไหมไปออกรายการด้วยนะหาวิธีช่วยแตงโมมันจะดูแปลกๆไหมอย่าเลยคุณ พี่ก็บอกอย่าเข้ามาเลย บอกอย่ามาเลยพี่ก็บอกแบบนี้นะ แต่เขามา พี่ก็ไม่รู้ทำยังไงพอมาเสร็จอ่ะพี่ก็ต้องแก้ไขปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้า พี่ก็ถามพี่อัดในรายการเลยว่า โอเคไหมเนี่ยตั้มมาเนี่ยจะให้เข้าไหมก็บอกได้แต่เขาโอเคก็ได้มีเป็นไรอกเข้ามาได้แต่มาถ้าเกิดพี่อัดบอกว่า ไม่ได้ผมขอคุยพี่ก็ไม่ให้ตั้มเข้าคือด้วยมารยาทพี่ไม่เข้าอยู่แล้ว
แต่ที่ผมวันนี้เสียความรู้สึกคือว่า เรารับไม่ได้ตรงที่ว่า คือ ผมไม่อนุญาตให้ตั้มเนี่ยนะครับมาออกรายการ นะแต่ ถ้าอยากจะดูให้ดูนอกรายการนะครับ